สวัสดีครับ ผม Apisit Oat ครับ วันนี้เดี๋ยวผมเดินทางไปที่เซ็นทรัลพลาซ่าขอนแก่นนะครับ เพื่อจะไปลองทานบอนชอนสาขาขอนแก่นครั้งแรกครับ บอนชอนเพิ่งมาเปิดสาขาได้ที่ภาคอีสานแค่ที่ประมาณที่โคราชนะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นการเปิดสาขาครั้งแรกที่ขอนแก่นครับ ที่เซ็นทรัลพลาซ่าขอนแก่นในวันที่ 18 พฤศจิกายน ปี 63 นี้ครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่เซ็นทรัลพลาซ่าขอนแก่นครับ ว่าจะบรรยากาศร้านหรือว่าบรรยากาศคนหน้าร้านจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันครับ ตอนนี้กำลังสั่งอาหารครับ บรรยากาศร้านประมาณนี้ครับ ผมเป็นลูกค้าคนที่สองของร้านนะครับ คือตอนนี้สั่งอาหารไปแล้วนะครับ เดี๋ยวรออาหารสักครู่ครับ สั่งเป็นไก่ชุด M เป็นตัวน่องเล็กสุก10 ชิ้น แล้วก็ข้าว2แล้วก็น้ำเปล่าครับ ได้ของครบแล้วครับ เป็นน่องไก่ 10 ชิ้นกับ หนังไก่รสลาบแล้วก็ ข้าวญี่ปุ่น2กิมจิกับไชเท้าครับ30 นาทีผ่านไปครับ ทุกอย่างเกลี้ยง ยกเว้น2ตัวนี้ที่ไม่มีคนกิน เดี๋ยวไปดูสรุปราคาแล้วก็ ไปวิจารณ์ด้านนอกกันครับ คือตอนนี้ 11 โมงครึ่งนะครับ มีการเรียกคิวแล้ว แล้วก็มีการรอคิวแล้วครับ เราก็กินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ 500 กว่าบาทครับ รวม service charge รวม VAT เรียบร้อยแล้วครับ ก็นี่ก็เป็นการมากินบอนชอนครั้งแรก ของเซ็นทรัลพลาซ่าขอนแก่นครับ ผม Apisit Oat ขอบคุณที่รับชมครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ